กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพ ท่านวุฒิสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านกับผมอะมัด อายุเคน สมาชิกวุฒิสภา จากจังหวัดนครปฐม190 เมื่อเที่ยวที่แล้วผมอภิปรายเรื่อง ยาเสพติดเรื่องการ ประหารชีวิตแต่ทีนี้ผมจะเอาโทษต่ำกว่าประหารชีวิตลงมาระดับที่สองก็คือการโทษจำคุก โทษจำคุกในที่นี้หมายความว่า ผมไปตรวจงานที่จังหวัดพะเยาเนี่ย ผมได้ไปตรวจ สถาน อะไรนะ คุกเรือนจำแล้วไปที่ศาลากลางไปคุยที่ตำรวจเราก็มาประชุมกันแล้วก็ได้ความคิดว่าวิธีการของเขาก็คือทำป๊อกภาษาทางเหนือก็คือกลุ่มอะไรนะ กลุ่มหมู่บ้าน ทำมาสักกลุ่มหนึ่งที่หมู่บ้านเนี่ยแล้วก็ตรวจยาเสพติดทุกๆอาทิตย์เลย ทุกอาทิตย์เลยตรวจยาเสพติดตรวจตรวจตรวจแล้วก็ให้โอกาสเขาสัก4 ครั้ง ตรวจสุ่มไปตรวจเนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็ตรวจทีอาทิตย์ถ้าเจอใครก็ลงบันทึกให้ตำรวจเนี่ยลงบันทึกประจำวันไว้แต่ไม่ใช่เป็นผู้เสพเป็นผู้ป่วยนะ ต้องเป็นผู้เสพ เพราะผู้ป่วยเราจะจำคุกเขาไม่ได้ แต่ถ้าเราเอาเป็นผู้เสพเนี่ยแล้วผู้ใหญ่คุยกันปรึกษากันเนี่ยถ้าไม่งั้นเราแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าผู้เสพเนี่ยเขาทำไปแล้ว4ตรวจ4 ครั้งแล้วปรากฏว่าไอ้4 ครั้งเนี่ยไม่ผ่านเลย ก็ให้จำคุก4 กรรมกรรมละ2 เดือนก็8 เดือน ทำอย่างเงี้ย สักหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็อีกหมู่บ้านหนึ่งไปทำ คนที่เสพเนี่ยมันจะไม่กล้า มันจะลดลงทันทีเลยมันจะกลัวเพราะอะไรเหมือนกับเราเอาของที่ฮารามเนี่ยก็คือของที่มุสลิมกินไม่ได้เนี่ยไปขอขายหน้ามัสยิดเนี่ยไม่มีใครซื้อหรอกครับ อีกหน่อยพวกค้ายาเสพติดจะมาขายในหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่คนที่จะซื้อเอาไปจำหน่ายเนี่ยก็ไม่กล้า เพราะว่าเดี๋ยวจะถูกติดคุกขึ้นมา แต่ถ้าเราทำตรงนี้ได้เนี่ย เราจะช่วยลดปัญหายาเสพติด ได้มหาศาลเลยปีหนึ่งเนี่ยประมาณ5ไม่ใช่ปีหนึ่งนะเดี๋ยวนี้ยาเสพติดผู้ติดประมาณ5 ล้านคนทั้งประเทศนะ ที่พะเยาเนี่ย 1,800 กว่าคน 80% นะที่เป็นติดยาเสพติดขึ้นมา ผมเห็นแล้วผมสะท้อนใจมากเลย ผมคุยกับท่านพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายแล้วก็ที่ปรึกษาท่านพลตำรวจตรีอะไรเนี่ย ธนชาติรอดคลองตันเนี่ยผมได้ความคิด อันประเสริฐของท่านมาว่าต้องทำตรงนี้ให้ได้ ถ้าทำตรงนี้ได้นะเราจะแก้ปัญหาได้ ถ้าเราแก้ปัญหาได้ถ้าคนกลัวนะแม้กระทั่งคนเสพมันกลัวเนี่ยไอ้คนขายมันจะมาขายเขาก็ไม่กล้าซื้อ เราจะวิธีการกำจัดตรงนี้เราจะแก้ปัญหาขั้นที่สองเนี่ยเราสามารถจะผมคาดว่าในปีหนึ่งให้ขยายไปทั่วประเทศนะถ้าเราทำครบนะ ถ้าเราทำครบนะ คนจะไม่กล้าซื้อยาเสพติด แล้วถ้าไอคนที่ติดคุกเนี่ย ถ้าให้เบาะแสนะ ว่าใครเป็นคนจำหน่ายนะเราก็ให้โบนัสเขาให้ลดสัก2 เดือน3 เดือน ติดสัก4 เดือนแล้วก็ออกมาอย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยมันจะช่วยลดปัญหามากผมสะเทือนใจมากในคณะกรรมาธิการของผมเนี่ยมีอยู่ท่านหนึ่งเคยประนามกรรมาธิการกฎหมายยุติธรรมว่าเอาเงินไป ละลายแม่น้ำกันเอาเงินไปละเลงไปเที่ยวไปอะไรอะไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยที่ยาเสพติดไม่ลดเลย เขาพูดอย่างเงี้ยเหมือนเขาดูถูกเขาก็เป็นกรรมาธิการของเราด้วย เขาพูดอย่างนี้เขาหมายความว่าเหมือนตีนไม่พายแล้วเอาลาน้ำแล้วผมสังเกตดูนะเวลาเขาเข้าประชุมเนี่ย ผมไม่ได้ว่าใครนะ เขาเข้าประชุมเนี่ยเขามาเซ็นชื่อแล้วก็ออกไปเซ็นชื่อแล้วก็ออกไปเวลาเราไปตรวจงานผมไม่เคยเห็นเขาไปตรวจงานเลย จะไปต่างประเทศหรือในจังหวัดไม่เคยให้ความร่วมมืออะไรเลย ก็เหมือนกับมือไม่พายแล้วเอาตีนลาน้ำอ่ะ เหมือนตะเข้น้อยที่ลอยตามวิ่งตามเรือไปคล้ายๆตัวอะไรตัวตะกรวดนะเขาเรียก คือทำตัวเป็นอย่างนั้นน่ะ ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่า เสียใจมาก เสียใจที่เขา ยังไม่ให้ความเคารพ ในหน้าที่ของตัวเองที่เรากินเงินของรัฐบาลมา ผมอยากให้ท่านประธาน แล้วก็ ทุกๆท่านที่ฟังเนี่ยไปคิดไปฟังแล้วก็ช่วยขยายการทำไอ้หมู่บ้านตรงเนี้ยให้มันยั่งยืนให้ได้ ถ้าหมู่บ้านยั่งยืนเนี่ย เราจะอยู่รอดกันได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ